สวัสดีครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับจากที่ผมเคยลงคลิปนะครับแนะนำขลุ่ยสูตรใหม่ที่ผมนำมาขายนะครับเมื่อครั้งก่อนนะครับก็อาจจะมีหลายท่านสงสัยว่าขลุ่ยสูตรใหม่คิดมาใหม่หรือ ยังไงหรือว่าปรับปรุงด้วยวิธีใดไม่ใช่นะครับมันเป็นขลุ่ยเดิมที่มันมีอยู่แล้ว นะครับแต่เพียงแต่ผมเอามาขายใหม่ก็เลย เป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรใหม่และผมก็ไม่ได้ว่าไม่เคยว่าว่า ของเจ้านี้สูตรนี้ดีสูตรนี้ไม่ดีอันนี้ดีกว่าสูตรนั้นไม่เคยว่ามาคนละสูตรแต่จริงๆแล้วมันเป็นสูตรที่ ดั้งเดิมเลยนะครับเขาทำมากัน สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา ทำให้ดูว่าสูตรดั้งเดิม ดั้งเดิมยังไงนะครับดั้งเดิมแบบไหน นะครับขลุ่ยไทยแท้ขลุ่ยเดิมๆนะครับ เป็นขลุ่ยเพียงอนะครับเมื่อก่อนก่อนที่จะมีขลุ่ยไทยสากลเนี่ย ขลุ่ยไทยสากลเพิ่งจะมีมาก็ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับโดยประมาณนะครับ อันนี้ขลุ่ยเพียงอขลุ่ยเพียงอนี่ไม่มีใครคิดขึ้นมาใหม่มันเป็นของเดิมของไทยเรานะครับเดี๋ยวผมเป่าให้ฟังนะครับ ซึ่งขลุ่ยไทยสากลเนี่ยครับ ก็จะมี เสียงระดับเสียงที่ใกล้ ใกล้เคียง กับขลุ่ยเพียงอก็คือเป็นคีย์ B flat นะครับ คีย์ B flat จะมี เสียงที่ใกล้เคียงกันแล้วก็จะต่างกันตรงโน้ตช่องโน้ตนิดๆสามตัวนะครับ มีลาทีของเพียงอ จะ ต่ำกว่าของ ขลุ่ยคีย์ B flat นะครับก็คือมีลาที มีนี่ก็จะเทียบยากละจะเทียบให้เห็นจะๆก็ลาลานะครับเริ่มจาก เสียงเพียงอก่อนสีดำเป็นเพียงอ เห็นไหมครับจะต่ำนะครับ อ่าลองนี่สักทีก็ได้ลองมี อันนี้มีของเพียงอ อันนี้มีของ B flat เห็นไหมครับมันจะต่างกัน อลองทีชัดเจน แต่พอโด เสียงเดียวกันนะครับเป็นเสียงเดียวกันเป๊ะแต่ว่าที่จะไปต่างกันนะครับตำแหน่งโด sharp ของขลุ่ยคีย์ B flat จะเป็นเสียง sharp แต่พอ ตำแหน่งของเพียงอ จะเป็นเสียง นะครับจะเป็นเสียงโด ซึ่งเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆนะครับ เสียงเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้ ที่ตรงก็จะมีแค่นี้ เห็นไหมครับ ไม่ตรงแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ดีอันนี้ก็เป็นสูตรของสากลนะครับเป็นสูตรของสากลที่เขาคิดค้นขึ้นมานะครับ ดีเล่นตามรูปแบบของเขาสุดยอดครับ แต่สูตรนี้ที่เป็นเพียงอนะครับ เห็นไหมครับจะตรง แล้วก็ เสียงคู่ควงนะครับ นี่ครับ แล้วมาดูที่มันเป็นขลุ่ยไทยสากลที่ว่าอีกสูตรหนึ่ง ที่ตรงนี้ตรง เห็นไหมครับ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่ง ถอดแบบมาจากเพียงอนะครับซึ่งทำมานานแล้ว นะครับถอดแบบมาจากเพียงอไม่ได้ทำใหม่นะครับ ซึ่งสูตรดั้งเดิมที่เขาทำมาเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้ โดแบบนี้ เพียงอเป็นเสียงโดนะครับ นะครับเวลาเราเห็นเด็กเป่าเราบอกว่าเด็กเป่าผิด บางครั้งเด็กเป่าขลุ่ยเพียงอนะครับ นี่ก็คือโด ลองโดอีกแบบนะครับ เสียงเดียวกันเลยนะครับเนี่ยอันนี้มันเป็นของไทยนะครับผมถึงบอกว่าขลุ่ยไทย เทียบเสียงสากลมาตรฐานไทย นะครับ ก็ข้อมูลเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วมันคือการศึกษาเพิ่มเติมของตัวผมเองเวลาผม สนใจอะไรผมก็จะศึกษาเพิ่มเติมพวกนี้นะครับมีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลเนี่ย ไม่ไม่ได้เป็นการที่ว่า อ้างนะครับจริงๆขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลเนี่ยเริ่ม นำมาใช้นะครับแรกๆก็จะเป็น วงคาราบาวนะครับเพลง Made in Thailand เพลงเดือนเพ็ญ นะครับ ก็ประมาณสามสิบเกือบสี่สิบปีที่แล้ว ดังนั้นขลุ่ยก็ต้องมีมาก่อนนั้นนะครับมีการปรับปรุงพัฒนา ให้ช่องเสียงใกล้เคียงกับเครื่องดนตรีสากลมากที่สุดนะครับเวลาเป่าก็จะมีรูปแบบของการเป่าแบบ กึ่งไทยกึ่งสากลมากที่สุดนะครับ ก็นั่นก็นับว่าเป็น ครั้งแรกที่คนไทยเราได้ยินเสียงขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลก็ว่าได้นะครับซึ่งเพลง Made in Thailand นะครับ วางจำหน่ายปีสองเจ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็คือต้องอัดมาก่อนหน้านั้นนะครับขลุ่ยก็ต้องมีการทำมาก่อนหน้านั้นนะครับก็ประมาณสองหก สองเจ็ดนะครับ แต่ไม่แน่ว่าขลุ่ยอาจจะทำมาก่อนสามปีสี่ปีตามข้อมูลอาจารย์ให้มานะครับ ผมก็สอบถามกับอาจารย์ผมเองก็บอกประมาณสามสิบเจ็ดปี ขึ้นไปนะครับ ถึงสี่สิบปีโดยประมาณนี้นะครับก็ทำโดย ช่างบ้านลาวนะครับช่างบ้านลาว ก็ไม่แน่ใจว่า แต่เท่าที่ได้ยินมาก็จะเป็น ครูนะครับครูทิศนะครับที่ท่านทำขลุ่ยให้อาจารย์ธนิตเป่าเพลง Made in Thailand นะครับ ก็ เป็นขลุ่ยดั้งเดิมนะครับจริงๆเป็นขลุ่ยดั้งเดิมขลุ่ยสูตรพวกนี้ออกมาจากบ้านลาวทั้งหมดนะครับบ้านลาวเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะครับที่ ทำขลุ่ยเป็นหมู่บ้านที่ทำขลุ่ยมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำมานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมทำคลิปบอก กับ ทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับข้อมูลขลุ่ยต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่าที่นี่สุดยอดที่นั่นสุดยอดหรือว่า ขลุ่ยอันนี้ดีกว่าอันนั้นไม่ใช่นะครับผมจะมาบอกถึง ข้อมูลว่าเสียงขลุ่ยต่างๆเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันไม่ใช่ว่าทำแบบนี้ได้แล้วก็จะเพี้ยนแล้วโดชาร์ปหายไหมอะไรหายไหมอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเทียบดูมี มี คนมาถามผมว่าแล้วโดชาร์ปไปไหนนี่ตำแหน่งโดชาร์ปนะครับ นี่คือเสียงเดียวกันนะครับโด sharp จริงปิดแบบนี้เสียงจะแน่นกว่านะครับ นี่เสียงโด sharp นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง ขลุ่ยเพียงออที่เป็นโด sharp เพราะถ้าจับอย่างนี้มันเป็นโด มันเป็นโดแล้วโด sharp ไปไหน นี่ครับนี่โด sharp จำเสียงดีๆนะครับ มันไม่หายนะครับมันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นี่โด sharp ก็มีอยู่แล้วจับเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยครับเหมือนกันทุกอย่างไม่มีเพี้ยนนะครับ นั้น ขลุ่ยต่างๆชนิดต่างๆนะครับจะไม่มีว่าอันนั้นดีกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่านั้นยกเว้นเพี้ยนจริงๆเพี้ยนในช่องของโดเรมีฟาซอนลาทีโดนี่แหละเพี้ยนเลยเพี้ยนคือเอาไปเทียบกับ tuner ก็ไม่ได้นะครับไปก็ไปมากหรือว่าฟังด้วยหูก็ผิดเพี้ยนเวลาเป่าเพลงแล้วก็ ไม่น่าฟังอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้า มันมันต่ำกว่า tuner ไปหนึ่งขีดเนี่ยต่ำทั้งหมดทั้งทุกตัวโน้ตอันนี้ไม่ผิดปกติครับเวลาเราเป่าเสียงสูงไม่ตรงเป๊ะเลยอย่างเวลาเราเป่าต่ำ อย่างเงี้ยมันต่ำกว่า tuner ไปสักขีดหนึ่งแต่เวลาเราดันเสียงสูง ใน tuner ตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าผมลองมา เป็นพันๆเราแล้วนะครับตรงแน่นอนแล้วก็ ถ้ามันเพี้ยนแบบในช่อง อย่างเงี้ยครับอันนี้เพี้ยนจริงๆนะครับหรือว่าโด โดต่ำ ถ้าสองเสียงเนี่ยมันไม่ตรงกันอันนี้เพี้ยนเวลาเราเป่าเสียงสูงลงข้างล่างมันก็ไม่ได้ครับอย่างเล ทำไมต้องเช็คเสียงควง ถ้าสองเสียงนี้ไม่ตรงกันมันจะยุ่งยากเวลาเราเล่นเพลงเสียงสูงแต่ยังใช้โน้ตล่างอยู่อย่างเงี้ยครับถ้าเราไปใช้อันบนบางครั้งมันจะ โน้ต ถัดไปเนี่ยมันจะไม่ประสานกันได้ดีแล้วเพลงไม่น่าเพราะไม่น่าฟังอย่างเงี้ยครับก็จะประมาณนี้ว่าทำไมถึง เสียงต้องแม่นในในแถวในโน้ตอย่างเงี้ยครับ ถ้าเสียงทุกเสียงมันได้ระดับเดียวกันหมดแต่ว่าต่ำกว่า tuner ไปนิดนึงขีดนึงไม่มีปัญหาครับนั่นเป่าไปได้ปกติแต่ถ้าต่ำมากจน จะเหยียบคีย์ A แล้วอันนั้นไม่ใช่ A ก็ไม่ใช่ B flat ก็ไม่ใช่นั่นคือขลุ่ยเพี้ยนเนี่ยครับแต่ถ้า ไม่มีปัญหาอะไรมากเราก็เป่าไปได้ปกติเพราะว่า ขลุ่ยเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องปรับปรุงเป็นอะไรที่จะต้อง อ่าใช้ลมเข้าประสานด้วยใช้นิ้วด้วยไม่ใช่ว่าเป่าทุกคน ถนัดลมเบาอีกคนถนัดลมแรงพอเป่ามาเป็นเสียงเดียวกันหมดไม่ใช่นั้นไม่ใช่ขลุ่ยแน่นอนนะครับ ต่อให้เป็นแซกโซโฟนก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันต้องมีระดับที่พอดีที่จะทำให้เสียงขลุ่ย น่าฟังไพเราะแล้วก็เสียงในระดับที่พอดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาพูดคุยนะครับมาพูดคุยมากกว่านะครับสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องของขลุ่ยในสูตรต่างๆนะครับสำหรับขลุ่ยสูตรที่โดจับสามจุดนะครับสรุปเลยนะครับจริงๆเป็นขลุ่ยสูตรโบราณเป็นขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากล ที่ทำมาแต่ก่อนดั้งเดิมจริงๆนะครับแต่มันเป็นสูตรใหม่ที่ผมนำเข้ามาขายก็เลยบอกว่าสูตรใหม่ซึ่ง ก็ ถอดแบบมาจากขลุ่ยเพียงอนั่นเองนะครับขลุ่ยเพียงออันนี้เป็นขลุ่ยเพียงอ ต้องไปเป่ากับ B flat เพราะเพียงอกับ B flat มันใกล้เคียงกัน นะครับเพียงอก็จะต่ำกว่า B flat ไปนิดนึงอันนี้เป็น sharp อันนี้เป็นตรงเลย B flat นะครับ นะครับส่วนโดตรงกัน นะครับ ก็ขอจบ คลิปนี้นะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหาก ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ กราบขออภัยทุกท่านนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อท่านใด สนใจศึกษาข้อมูลแต่ข้อมูลของผมเนี่ยที่ว่าเป็นสูตรดั้งเดิมเนี่ยไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าอาจารย์ที่ให้ข้อมูลมาท่านทำขลุ่ยมาสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ สวัสดีครับ